มาต่อกันที่ตัวอย่างการบวกการลบตัวอย่างที่ 6 กันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 6 จงหาผลลัพธ์ของ7 รูท12 บวก 75 ขอโทษค่ะ บวกรูท75 ลบ15 รูท27 สำหรับข้อนี้ ก็ เนื่องจาก12 เนี่ย สามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 ส่วน 75 นั้น ถ้าลองมาช่วยกันแยกนะคะ ใช้แม่ 5 หารได้ลงตัวแน่นอน เพราะว่าตัวเลขนี้ลงท้ายด้วย 5 5 1 5 5 5 25 15 ก็คือ 5 คูณ 3 เพราะฉะนั้นก็แยกตัวประกอบได้เป็น5 คูณ 5 คูณ 3 ส่วน 27 นั้นสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 3 คูณ 3 คูณ 3 เมื่อเห็น 2 ซ้ำกัน 2 ตัว ก็ดึงออกไปได้ถูกไหมคะ 5 ซ้ำกันก็ดึงออกไปได้ 3 ซ้ำกันก็ดึงออกไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยจะเป็น 7 คูณกับ 2 ที่ดึงออกมา แล้วก็ 3 ยังอยู่ในรูท 5 ดึงออกมา 3 ยังอยู่ในรูท แล้วก็ 15 คูณอยู่กับ 3 ดึงออกมา แล้วก็ 3 ที่เหลืออยู่ในรูทแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ 7 คูณ 2 ได้ 14 รูท 3 บวก 5 รูท 3 ลบ 15 คูณ 3 ได้ 45 แล้วก็คูณอยู่กับรูท 3 เราจะสังเกตเห็นว่า ทุกตัวมีรูท 3 อยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเอาตัวเลขข้างหน้ารูทมาบวกลบกันค่ะ 14 บวก 5 ได้ 29 29 ลบ 45 คำตอบที่ออกมาก็คือ ขอโทษค่ะ 14 บวก 5 ได้ 19 19 ลบ 45 ได้ลบ 26 แล้วก็คูณอยู่กับรูท 3 ดังนั้น 7 รูท 12 ลบรูท 75 บวกรูท 75 ลบ 15 รูท 27 เนี่ย มีค่าเท่ากับลบ 26 รูท 3 นั่นเอง เสร็จแล้วก็ไปดูตัวอย่างที่ 7 กันต่อค่ะ สำหรับตัวอย่างที่ 7 ก็จะยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ เพราะว่าเป็นตัวเลขถึง 4 ตัวบวกลบกันเลย ข้อนี้ก็เนื่องจาก วงเล็บ2รูท5บวก3รูท7ลบ2รูทวงเล็บ2รูท7ลบ3รูท5สำหรับข้อนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาวงเล็บออกไป ซึ่งสำหรับการเอาวงเล็บออกไปสำหรับวงเล็บแรกนั้น เมื่อถอดออกไปก็จะได้ค่าเดิมเลย เพราะว่าหน้าวงเล็บเครื่องหมายเป็นบวก แต่ว่าสำหรับวงเล็บที่2หน้าวงเล็บมันเป็นเครื่องหมายลบ หน้าที่ของเราต้องเอาลบกระจายเข้าไป เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยออกมาเป็นด้านหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็เขียน2รูท5บวก3รูท7ส่วนตัวหลังลบกระจายเข้าไปจาก2รูท7ก็กลายเป็นลบ2รูท7ลบลบ3รูท5ลบลบเป็นบวกก็เลยได้เป็นบวก3รูท5นั่นเอง ต่อมาเราก็สามารถจัดกลุ่มได้ เราสังเกตเห็นว่ามันมีรูท5อยู่2ตัว แล้วก็มีรูท7อีก2ตัว เราจะจับมันให้รูท5มาอยู่กับรูท5แล้วก็รูท7ไปอยู่กับรูท7ก็เลยได้ออกมาว่า2รูท5บวก3รูท5เป็นวงเล็บแรก แล้ววงเล็บที่2เราจะจัดให้รูท7อยู่กับรูท7จึงได้ออกมาเป็น3รูท7ลบ2รูท7นั่นเอง เมื่อรูท5กับรูท5เหมือนกันแล้ว เราก็สามารถนำตัวเลขข้างหน้ามาบวกกันได้เลย3บวก2เป็น5เพราะฉะนั้นออกมาเป็น5รูท5 และรูท7กับรูท7เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เอาตัวเลขข้างหน้ามาลบกัน3ลบ2เหลือ1ก็คือเหลือแค่รูท7นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ก็เลยออกมาว่า2รูท5บวก3รูท7ลบวงเล็บ2รูท7ลบ3รูท5ผลลัพธ์คือ5รูท5บวกรูท7เราไม่สามารถทำให้คำตอบมารวมกันเป็นก้อนเดียวได้ เพราะว่ารูทอันนี้เป็นรูท5และอันนี้เป็นรูท7นั่นเอง เราก็เลยต้องตอบค้างเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จจากตัวอย่างที่7เราก็ไปดูตัวอย่างที่8ตัวอย่างสุดท้ายของการบวกลบกันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างที่8สิ่งที่เขาให้เราทำก็เหมือนเดิมค่ะ ให้หาผลลัพธ์ของวงเล็บ7บวกรูท32ลบวงเล็บ4บวกรูท8มาดูกันเลยค่ะ เนื่องจาก วงเล็บ7บวกรูท32ลบวงเล็บ4บวกรูท8เราต้องถอดวงเล็บออกเหมือนเดิม วงเล็บแรกถอดแล้วตัวเลขก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่าหน้าวงเล็บเป็นบวก ก็เลยได้ออกมาเป็น7บวกรูท32ส่วนวงเล็บหลังมันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องกระจายลบเข้าไป ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยเป็นลบ4ลบกระจายเข้าไปหน้ารูท8เป็นลบรูท8ต่อมาเรามาช่วยกันแยกตัวประกอบของ32ค่ะ32เนี่ย แยกออกมาได้เป็น4คูณ8 8ก็แยกออกมาได้เป็น4คูณ2เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า32เท่ากับ4คูณ4คูณ2นั่นเอง ลบ4เหมือนเดิม ส่วน8แยกได้เป็น2คูณ2คูณ2เพราะฉะนั้นเราสามารถดึง4ที่ซ้ำกันคูณกันออกมาแบบนี้ได้ แล้วก็2กับ2ก็ดึงออกมาได้ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยได้ว่าเป็น4ขอโทษค่ะ7บวก4รูท2ลบ4ลบ2รูท2นั่นเอง ต่อมาเราจะมาจัดกลุ่มให้มัน เอาจำนวนเต็มอยู่กับจำนวนเต็ม จำนวนที่ติดรูท2ก็เอาไว้ติดกับรูท2แบบนี้ค่ะ ก็เลยได้ออกมาเป็น7ลบ4บวกอยู่กับ4รูท2ลบ2รูท2นั่นเอง7ลบ4บวก4รูท2ลบ2รูท2 7ลบ4เหลือ3 4รูท2ลบ2รูท2เอาเลขข้างหน้ามาลบกัน4ลบ2ก็เหลือ2แล้วก็คูณรูท2เอาไว้ ดังนั้น7บวกรูท32ลบ4บวกรูท8ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ3บวก2รูท2นั่นเอง ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับตัวอย่างที่8ตัวอย่างสุดท้ายของการบวกลบรูท เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มกันต่อที่การคูณหารรูทค่ะ
เจ๊เจ๊มาดูคลิปความรู้กันเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
วิธีการชวนเพื่อนมาดูคลิปความรู้
เฮ้ยเฮ้ยโอเคดูก็ได้
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปความรู้กันนะคะ